สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมา สร้างที่ฟาร์มซอมบี้กันนะครับ ทุกคนครับผมจะไม่ขอพูดมากนะครับ ไปดูกันเลย ตรงนี้ก็คือบล็อกอะไรก็ได้นะครับวางไปข้างบน30บล็อกนะครับ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 ดีครับทุกคน โอเค ได้แค่นี้แล้วก็ วางเป็นแบบว่า ยังไงนะ เป็น2 2นะครับ โอเค วางกันเลย ถึงตรงนี้แล้วเราทำถาดนะครับ ไป20 20นะครับ โอเคมา ผมขอตัดไปที่ทำเสร็จเลยนะครับ โอเคครับทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ดีขึ้น โอเคทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็วาง อย่างนี้นะครับ ยังไงก็ได้ครับตอนนี้ ตอนนี้ผมลงมาข้างล่างเพื่อจะปักพอตนะครับ ไม่ให้ซอมบี้มันเกิดนะครับ ปัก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  มาขุดตรงนี้นะ โอเค แล้วเราก็เอาน้ำนะครับ ไปใส่อย่างนี้ครับ นี่เลยครับ ตกตาย ตกตาย เวลฟรีครับ บนนะครับ นี่ ตกมาก็ตาย โอเคครับ โอเค